ของกูไง
ของมึงก็สิไม่ใช่ของกูชิบหาย ไอ้เหี้ย
การเชื่อมต่อสัญญาณไม่เสถียร
แล้วเนี่ยกูลองเข้า YouTube สิมันเด้งเข้าไปใน YouTube ไหม ถ้ามันเด้งเข้าไปใน YouTube นะกูบอกเลยมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก
ต้อง กด
เฮ้ย
คอร์ด
มาว่ะเงียบกิ๊บเลย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะแล้วกูจะเข้าไปดูยังไงวะเนี่ย เราปิดเสียงให้การตรวจจับของ